สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน วันนี้เช่นเดียวกัน เป็นวันที่จะนำคติ นำความจริง นำพระวจนะ คติธรรมนะครับ ประจำวันมาแบ่งปันพี่น้อง สุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 19 สุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 19 พระคัมภีร์อ่านว่า คนที่ไถนาของตนจะมีอาหารบริบูรณ์ แต่คนที่ติดตามสิ่งไร้ค่าจะยิ่งยากจนลง คนที่ไถนาของตนจะมีอาหารบริบูรณ์ แต่คนที่ติดตามสิ่งไร้ค่าจะยิ่งยากจน ถ้อยคำของพระเจ้าตอนนี้ สอนเป็นคติสอนใจเราว่าอย่างไร สอนใจเราว่าการที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญมั่งคั่ง หรือความพอเพียงได้นั้น หรือการมีชีวิตที่มีค่านั้น แต่ละวันแต่ละนาทีนั้นเราอยู่กับอะไร พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าเราติดตามสิ่งที่ไร้ค่าเราก็จะยากจน ติดตามสิ่งที่ไร้ค่าชีวิตก็จะไร้ราคาและตามมาด้วยความยากจน เพราะฉะนั้นแต่ละวันจงสำรวจชีวิตแต่ละนาทีลองคิดใคร่ครวญว่า เราเสียเวลาไปกับอะไรบ้าง และการเสียเวลานั้นให้ผลตอบแทนอย่างไร พระคัมภีร์จึงกล่าวว่าเมื่อหว่านในด้านฝ่ายพระวิญญาณ ชีวิตก็จะเก็บเกี่ยวในพระวิญญาณ หว่านในด้านความเปื่อยเน่า ชีวิตก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่า เพราะนั้นจะหว่านในสิ่งใดก็จะรับสิ่งนั้น เพราะนั้นชีวิตของคนเรานั้น การมีชีวิตที่มีคุณค่าบริบูรณ์นั้นได้ มันก็จะหว่านอยู่สองอย่างหนึ่ง หว่านชีวิตในด้านทางธรรม คือแต่ละวันเราหว่านในด้านพระวจนะ หว่านในด้านชีวิตฝ่ายวิญญาณการอธิษฐานกับพระเจ้า เราก็จะเก็บเกี่ยวความบริบูรณ์ในด้านฝ่ายจิตวิญญาณ การมีสุขภาพจิตที่ดี ก็ทำให้สุขภาพร่างกายที่ดี การมีสุขภาพร่างกายที่ดี และทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทำในสิ่งที่ทำให้เกิดความมั่งคั่ง ทำในสิ่งที่เกิดความเพิ่มพูนทางปัญญา นะครับ ก็จะทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ ก็ทำให้เกิดความยากจน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอธิษฐาน ไม่ว่าเราจะ ทูลขอกับพระเจ้า เพื่อที่จะบรรลุความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง บ่อยครั้งเราจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราลืมทบทวนบทบาท หน้าที่ และการใช้ชีวิตของเราว่าแต่ละวันเราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่ไร้ค่า สิ่งที่ไร้ราคามากเท่าไหร่ วันนี้พระวจนะของพระเจ้านะครับ จากสุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 19 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง คนที่ไถนาของตนจะมีอาหารบริบูรณ์ บุคคลที่ติดตามสิ่งไร้ค่าจะยิ่งยากจน เพราะฉะนั้นสิ่งไหนควรทำและสิ่งนั้นมันก่อให้เกิดความบริบูรณ์ ความมั่งคั่ง หรือการพัฒนาศักยภาพทำให้วิชาชีพวิชาความรู้นั้น เจริญก้าวหน้า และไปสู่ทิศทางที่ ตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้ วันนี้ให้เราใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ให้เราใช้ชีวิตอย่างมีราคา โดยทำสิ่งที่มีประโยชน์ ต่อตนเองและผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพร สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่จะเกิดผลและเป็นพรในชีวิตของพี่น้องในวันนี้ สั้นๆง่ายๆได้ใจความ ขอพระเจ้าอวยพรท่านครับ สวัสดีครับ